สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญพระครู ธัญนคร เขมกิจ จังหวัดปทุมธานีครับ หรือเรารู้จัก ท่านในนามหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตครับ เหรียญนี้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ นะครับปกติเราจะเห็นเป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ นะครับ มีความเก่า มากๆเลยครับ ครับ ผิว นะครับ ทองผสม นะครับ ซึ้งมากสำหรับเหรียญนี้ครับ ครับดูแล้วมีความคลาสสิกอยู่ในตัวครับ งานหล่อสมัยก่อนครับความคมชัด ก็จะไม่เหมือนปัจจุบัน นะครับ ครับผิว เป็นมะระหมดแล้วครับ มีการแต่งตะไบ แบบหยาบๆไว้นะครับ เป็นเหรียญ ที่เก่าและก็มีความซึ้งของผิวโลหะนะครับ ส่องไงก็เก่าครับ มันอธิบายให้กับท่านฟัง เป็นคำพูดบางครั้งมันก็ เข้าใจได้ยากเหมือนกัน ซึ่งท่านก็เป็น เกจิยุคเก่าครับ